วันนี้มาอยู่กับลายใหม่นะคะ จากค่าย ORIWHEELS นะคะ กับ Chapter เก้า EV นะคะ สเปคล้อขอบ ยี่สิบ นะคะ เก้า นิ้ว ห้ารูร้อยสิบสอง ห้ารูร้อยสิบสี่ นะคะ สี V Black Offset สามสิบห้า นะคะสำหรับล้อตัวนี้นะคะ เขาก็ทำมารองรับรถ อี วี โดยเฉพาะนะคะ ก็เพราะว่ารถ อี วี เนี่ยเขาก็จะมีแรงกระแทกนะคะ แล้วก็แรงบิดที่ค่อนข้างเยอะเนาะ ตัวนี้เขาก็รองรับน้ำหนักได้ถึง แปดร้อยห้าสิบ กิโลเลยนะคะ ฉะนั้นคนที่ขับ อี วี มั่นใจได้เลยค่ะ รถญี่ปุ่นอย่าน้อยใจนะ ทุกคนสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ กับรถญี่ปุ่นที่เป็น Accord Civic ก็คือสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ลายล้อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลายที่แบบเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ แต่ว่าเขาจะมีลูกเล่นเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงขอบล้อด้านในนะคะ ที่เขาจะทำดีไซน์เพิ่มเติมเข้ามานะคะ หรือว่าจะเป็นตัวก้านที่ทำมาชิดขอบนะคะ แล้วก็ตัวก้านนะคะเขาก็จะไม่ได้แบนเรียบไปเลยนะคะ เขาก็จะมีตัวก้านที่ตัวยกตรงนี้เพิ่มมิติให้ดูแบบมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับรถที่มี body ใหญ่หน่อยนะสำหรับรถไฟฟ้านะคะ ก็ใส่ไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้รถดูเต็มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูหรูมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะตัวนี้นะคะ มีแล้วนะคะที่ NVyangyont ทุกสาขาค่ะ